โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจอยู่กับผมหมอผจญภัยที่บ้านนอกครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิม นี่ที่เห็นในมือก็ไม่มีอะไรคงจะคุ้นตาดูครับกรรไกรคบไฟ ไฟแช็กนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาผึ้งกันแต่ผึ้งวันนี้เป็นเป็นค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงเป็นผึ้งขวางตะวันนะครับผมก็ ขี่รถมาจากบ้านประมาณแปดสิบโลอ่ะ หาผึ้งตัวนี้นะแปดสิบโลเลยนะ เออใช่ไหมแปดสิบโลนะใช้เวลาทั้งวันเลยนะหาวันนี้ครับไม่ใช่ยินนะคนนั้นคนดูก่อน ดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวนี้เสร็จก็เดี๋ยวตามนี้แล้วอ่ะพาไปดูผึ้งก่อนนี้ โฟกัสที่ผึ้งก่อนรังเบลเลอร์เลยนะ เดี๋ยวไปดู เห็นไหม <laughs> มันมันโฟกัสไหม เออมันย้อนแสงนิดนึงนะคนดู ย้อนแสงนิดนึงอ่ะโอเค เดี๋ยวขึ้นก่อน
ก่อนอื่น
ยืนตรงนี้ตรงนี้มันจะไม่ย้อนแสง เดี๋ยวขออนุญาต
เอ้ยทั้งตัวต่อกู
เหยียบนะ เหยียบเหยียบ
เสียว
ลำบากนิดนึงคนดู ลำบากนิดนึงผึ้งขวางตะวันค่อนข้างจะดุนะครับ
เออกูอยู่คนนึงยี่
เขย่าได้ไหม
เอาจบตัวนี้ได้อีกตัวนึง
ฮะ
เอาไม่ไม่รู้อ่ะแล้วแต่
เขย่าแล้วให้มึงวิ่งอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อกูแทงมึงไว้เจ็บแผล นั่นแหละลบ
โอ้ย ใกล้เข้ามาแล้วหนู ห่างแค่เพียงเอื้อมมือครับ
เราแทงผมแบง ไปไหนวะ ไอ้ลูกเนี่ยอะไรถามเรา ว่า
เอานะ
กูได้เท่าไหร่วะมาแบบกูได้เท่าไหร่วะ
ถ้าเกิดภาพไม่ชัด ขออภัยด้วยครับมือ ตากล้องมือใหม่นะคนดู
มึงได้เท่าไหร่
เพิ่งออกงานวันแรก
โอ้ยเหี้ย โอ้ ไปไหนวะ เอาให้เบิร์ดแบ่งเพื่อน เบิร์ดแบ่งชิงเลย ละเอาไอ้เหี้ย ไปร้านจากที่ จะไม่ได้ไหน
สบายครบไฟดับ
นี่ยาวแค่นี้สามสิบเก้า เก้าเลยเด้อ
ครบไฟดับคุณดู
โอ้มาโหลดแบง
ดับเฉย ลมมันแรงนะครับ
จะตั้งนี่กันดูวะ โอ้มาเขาไอ้เหี้ย
เห็นใจมะม่วงด้วยนะ
เนี่ย
โอเค นี่ถ้าโดนใบสดก็ มันจะมีควันนะคุณดู นี่ รังสวยนะครับรังสวยมากเลย
แบกแบกแบกหญ้าให้เห็นหน่อยแบกหญ้าตรงนี้แบกแบกแบกให้เห็นรังผึ้งหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แบกแบกข้างล่างลงเออเห็นไหม
นี่
สวยสวยสวย
เห็นไหม
สนอมสนอม
เดี๋ยวจุดอีกแป๊บนึงอีกนิดนึง เดี๋ยวจะตัดแล้ว
ก็ยังเปิดได้อย่างนั้นเลยนะ
แล้วที่ตัดเอามายัง
มาแล้ว
จะคือจะคือเหี้ยมึงแทงกูวะ อ๋อ ไม่เอา โอ้ยเหี้ย อ๋อไม่ฟาดอ่ะพี่
โอเค
ขอดูที่ตัดหน่อยครับขอดูที่ตัดหน่อย
นี่ที่ตัด เจ็ดสิบบาท
ไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพง กิ่งใหญ่นิดนึง
เบาๆครับเบาๆครับเบาๆครับแล้วผมจะวิ่ง เออตรงนั้นแหละสวยตรงนั้นแหละสวยตรงนั้นสวยสวยเออภาพชัด
อ่ะดูนะ
เฮ้ย
เหี้ยหลังคา มีบุหรี่ไหม
มีดิอยู่นู่นอ่ะ
ที่ไหน
ยังไม่จุดเลยอ่ะนู่นอ่ะ ไปเอาดิ โอ้ยบินว่อนเลยครับ
โอ้ยหัวน้ำหวานแตก ไปแล้วคุณดูไป แม่เขาเต็มเลย
ถึงนะ ดูแรงกระเบียงแตกแรงด้วย
เออเออ โอ้ยหลังใหญ่หลังเบลอเลยคุณดูดูหัวน้ำหวานหัวเต็มเลยนะ เออเออเออ เข้าเกงเข้าเกง มดแดงกัดเกงเอ้ยมดแดงกัดหำ พยายามจะดูดน้ำนะครับ อ่าโอเค นะ เนี่ยอ่ะโอเคก็ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปสรุปนู่นดีกว่าน่าจะต้มดีกว่านะ ดูดิ รังโคตรสวยอ่ะ รังกำลังดีเลย
เดี๋ยวแป๊บ
เนี่ยอยู่หลังตัวนึงมั้งนี่ มีที่หลังมีไหม
ไม่มีไม่มี
อืม ไม่เหี้ยในมือนี่
ผจญภัยบ้านนอกครับ
ผจญภัยที่บ้านนอกครับ เออ ยอดเลย โอเค ไปแล้วโอเคครับ ก็ ประมาณสำเร็จรุ่ร่วงด้วยดีครับรังใหญ่มากแล้วขวางตะวันด้วย ตากล้องออกจากกลัวนิดนึงเพราะมันดุนะไม่ใช่ว่าอะไรว่าผึ้งขวางตะวันเขาจะดุนะครับ โอ้ยใหญ่อ่ะคุณรู้ เนี่ยมึงมึงเอาไปเอาไปผสมกับเหล้าเนี่ย แก้วเลย ดีไหม
สุดยอดสุดยอด สนอมสนอม
<laughs> ตากล้องน้ำลายไหลเออดูดูตัวนี้ดิ พักออกมา โอ เคโอเคครับมานี้ขอจบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับผจญภัยที่บ้านนอกด้วยครับกับ รังผึ้งรังเบลอเลยคุณดูผมหวานน้ำเต็มนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ